สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่ชายนะครับ ทุกท่านนะครับนะมาพบกับตอนที่สามลังที่หนึ่งนะครับ น้องคาดว่ารุ่นนี้จะได้ประมาณมาแต่ผมน่าจะได้มาอีกลังหนึ่งนะครับนะแต่ก็จัดกันก่อนพี่นะ ส่วนใครอยากได้ลุ้นนะครับ มาเลยพี่นะฮะมาได้เลยนะครับลุ้นละอ่าสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเอ้ยสามร้อยบาทนะครับลุ้นละสามร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าสี่ลุ้นผมให้พันหนึ่งนะสี่รุ่นผมให้ หนึ่งพัน พี่นะครับนะใครอยากได้ลุ้นทักมาได้เลยนะครับพิเศษให้นะครับรุ่นนี้ราคาจองนะครับอยู่ที่สองร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับนะนะฮะตอนนี้เพิ่งได้ลังใหม่มาอีกลังหนึ่งพี่นะครับมาลุยกันพี่นะ รายการที่หนึ่งครับนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะสามารถทักมาได้ที่เบอร์โทรนะฮะทักมาที่ไลน์ผมได้นะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้หรือโทรมาได้อ่าติดต่อมาได้นะฮะโทรสั่งจองได้เลยนะครับเนาะจำอันดับรายการไว้นะครับพี่ๆนะอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะประมาณนี้พี่นะจำอันดับรายการไว้ได้เลยนะครับจัดส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางนะฮะนี่ฮะไม่มีบวกเพิ่มนะครับเนาะแล้วก็เพจน้องน่าจะไม่ได้เหมือนของพี่ๆท่านอื่นนะครับก็เพจผมก็จะมาเปิดให้พี่ๆนะครับได้ชมเลยนะครับตามไลฟ์เลยนะครับก็ชอบถูกใจรายการไหนราคาก็ไม่ต่างกันมากนะครับรายการที่หนึ่งเปิดมาพี่เนื้อเงินหรือเปล่าพี่เบอร์นี้หนึ่งโอ้โห รายการนี้นะครับชุบทองพี่นะครับลงยาแดงเลข code number ตองหนึ่งครับนาลื่นเลขมงคลรุ่นนี้จัดสร้างเก้าเหรียญ นี่ครับ จัดสร้างเก้าเหรียญพี่รายการนี้นะครับชุบทองโบราณลงยาด้านหลังขอที่สี่เอ้ยห้าร้อยบาท ขอที่ห้าร้อยบาทพี่รายการที่หนึ่งครับนะ รายการที่สองครับนะโอ้โหรายการรายการแรกก็เปิดมาก็เดือดเลยนะพี่นะรายการแรกแค่เพียงแค่เปิดมาก็เดือดเลยครับ มาฮะรายการที่สองนะครับเปิดออกมาฮะโอ้โห ชุบทองนี่ครับโบราณคุยพื้นลงยาชมพูหน้ากากองค์เพ้นเสมือนจริงนะครับ นะฮะ นี่ฮะโอ้โห สวยงามครับพี่นะฮะสวยงาม โอ้โหเลขมงคลครับเลขตองนะพี่นะตองหกหกหกนะฮะ นี่ฮะหกหกหกกระดกซับครับนี่ฮะรายการที่สองพี่องค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับนะฮะองค์เพ้นนะฮะ นะฮะหรือใครสนใจก็น่าจะสี่ร้อยก็ได้นะครับ <laughs> นักมานะครับแล้วพิเศษให้นะ รุ่นนี้สวยจริงนะครับนะผมบอกว่าสวยจริงนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อสตะลงยาม่วงนะครับเนื้อสตะลงยาม่วงเลข code number มงคลไหมพี่นะเลข code number หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะรายการที่สามนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับสนใจอ่ารายการสองร้อยห้าสิบนะครับยกคู่สี่ร้อยบาทได้เนอะนะครับเดี๋ยวพิเศษให้นะครับนะ รายการนี้เปิดออกมาพี่นะครับรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่เปิดออกมาพี่โอ้โหนวะหุ้มทองคำ ยี่สิบสี่ เค ครับ นี่ฮะนวะหุ้มทองคำมาแล้วพี่นะครับ รายการที่เด็ดครับนวะหุ้มทองคำครับ นี่ฮะ โอ้โห เลข code number หมายเลขสิบนะครับ นวะหุ้มทองคำ ยี่สิบสี่ เค นะพี่นะรายการนี้นะครับผมขอที่หกร้อยบาทนะครับขอที่หกร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมาฮะรายการที่ห้า รายการที่ห้าครับ โอ้โหตัดชิดดีครับตัดชิดนะฮะสามกษัตริย์ครับพี่เลข code number หมายเลขสี่สิบหกนะตัดชิดนะครับไม่ใช่งานหน้ากากนะพี่นะเห็นไหมพี่นะครับนี่ฮะจะเป็นงานแบบนี้พี่นะเป็นเหรียญเหมือนเหรียญเลยพี่นะดูขอบเหรียญนี่เป็นเหรียญเลยนะพี่นะจะเป็นเรียกว่าอ่าเฉพาะองค์พระนะเรียกตัดชิดนะครับรายการนี้นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่ห้าครับ รายการที่หกครับมาลุยกันต่อนะครับรายการที่หกครับมาลุยกันต่อฮะ รายการที่หกเปิดมาพี่โอ้โหชนวนมันม่วงนะครับประกบล็อกเก็ตฉากน้ำเงิน ปราบโอ้โห นะครับที่สุดอีกแล้วพี่นะครับเลข code number หมายเลขสามสิบสามนะฮะจัดสร้างห้าสิบองค์นะฮะ รายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเปิดมามันม่วงนะฮะลงยาส้มลงยาจีวรพี่โอ้โห นะฮะเนื้อทองชนวนมันม่วงเลข code number หมายเลขสิบเจ็ดครับรวมกันที่แปดพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดครับ โอ้โหรายการที่แปดเนื้อทองแดงซาตินคุยพื้นลงยาครับ เนี่ยฮะรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับโอ้โห ต่อมาครับรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสองครับโอ้โหชุบทองโบราณนะฮะลงยาม่วงนะฮะประคำฝังพลอยนพเกล้านะครับเลี่ยมกรอบชุบน้ำทองคำแท้นะครับลุ้นเลขมงคลครับนี่ฮะมาชมเลยพี่ได้เลขมงคลหรือเปล่านะครับเลขมงคลเลขอะไรพี่เลขเก้าเก้าเก้าครับโอ้โห มาเรื่อง มาเรื่องครับเลขเก้าเก้าเก้าครับนะสมกับลงยาม่วงมหาอำนาจเลยพี่รายการนี้ขอที่หกร้อยบาทนะครับรายการนี้น้องขอที่หกร้อยบาทพี่ขอเพิ่มร้อยเดียวให้เลขตองเก้าหน่อยนะครับขอเพิ่มร้อยเดียวให้เลขตองเก้าหน่อยพี่นะฮะโอ้โหทนพวงกันไปนะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่ยี่เอสิบครับรายการที่สิบพี่เนื้อทองแดงลมดำนะครับหน้ากากชุบเงินลงกันจีวรมาลุ้นดูพี่ ปื๊ดโอ้โห หน้ากากโคตรสวยพี่นี่ครับ หน้ากากโคตรสวยพี่ นี่ฮะ โอ้โหเลขค้นเบอร์ตองหกฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์ตองหกครับพี่นี่ฮะ รายการนี้นะครับขอที่สามร้อยนะพี่นะขอที่สามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาพี่โอ้โหแบ็คโลเดียมนี่ครับ โอ้โห เหรียญนำเลิกพี่จะสร้างหนึ่งเหรียญครับมาแล้วฮะได้เหรียญนำเลิกนะพี่ ป้าบโอ้โหเหรียญนำเลิก จะสร้างหนึ่งเหรียญเท่านั้นพี่นะเลขค้นเบอร์หนึ่งหกแปดนะครับ รายการนี้จะสร้างหนึ่งเหรียญนะครับรายการนำเลิกนะครับรายการนำเลิกองค์นี้นะผมขอห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้จะสร้างหนึ่งองค์เท่านั้นนะพี่นะองค์นี้ขอห้าร้อยบาทพี่นะฮะหนึ่งองค์องค์เดียวเท่านั้นนะโอ้โหเดือดเลยครับ จัดสร้างหนึ่งองค์ครับบอกเลยแม่งสุดจัดพี่นะครับบอกเลยว่าสุดจัดครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่ สิบสองฮะโอ้โห รายการที่สิบสองนี้อัปกาซาตินลงยาไล่สีนะครับลงยาจีวรนะฮะลุ้นเหรียญนำเลิกหนึ่งหกแปดนะฮะรายการนี้จัดสร้างสามสิบองค์ในโลกนี่ฮะรายการนี้เนื้ออัปกาเลข code number หมายเลข ยี่สิบสี่ครับนี่ฮะรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะครับยกคู่ได้นะครับยกดูได้ห้าร้อยนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่ สิบสามนะฮะรายการที่สิบสามมาเปิดกันพี่จ๋ารายการที่สิบสามเปิดออกมาเป็นเนื้อ สี่เค ครับหรือเรียกว่าสี่กษัตริย์นี่เองฮะรายการนี้เลข code number หมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวรายการนี้น้องคิดสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการนี้น้องคิดที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะฮะรายการที่สิบสามนะฮะต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่ครับเปิดมาพี่โอ้โหป้าบโอ้โหรายการนี้ชุบทองโบราณเนี่ยชุบทองโบราณคุยพื้นลงยาส้มเลข code number หมายเลขสิบห้า เลข code number หมายเลขสิบห้าพี่รายการนี้จัดไปพี่นะครับจัดให้นะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการนี้พิเศษให้นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเปิดออกมาครับ โอ้โหชนวนน้ำทองลงยาแดงครับ ชนวนน้ำทองลงยาแดงครับพี่โอ้โห เลขโค้ดเบอร์เลขสามตัวเดียวฮะ รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบห้านะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบหกนะฮะรายการที่สิบหกเปิดมาครับ โอ้โหสตะลงยาแดงครับ เนื้อสตะลงยาแดงครับพี่แช่น้ำมันเสือนะฮะห้าเลข code number หมายเลขยี่สิบสาม นะฮะแช่น้ำมันเสือพี่รายการนี้นะเอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะรายการที่สิบหกครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับนะรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดมาพี่โอ้โห ชุบเงินนะรายการนี้ชุบเงินลงยาชมพูหวานหวานนี่ครับเลขมงคลอีกครับพี่เลข code number หนึ่งหกแปดครับโอ้โห ชมพูเลข code number หนึ่งหกแปดพี่รายการนี้เลข code number แปดเอาไปห้าร้อยพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับโอ้โห จัดให้พี่นะครับหวานหวานนี่เลยครับนะวันนี้นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดครับเปิดออกมาฮะ โอ้โห สิบแปดเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นสตะลงยาเขียวเหนียวซับ เลข code number หมายเลขสิบแปดขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะฮะรายการที่สิบแปดครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเปิดขึ้นมาครับพี่ โอ้โห ทองแดงมันปูคุยพื้นลงยาแดงเลข code number หมายเลขเบิ้ลพี่ลุ้นด้านหน้ากันพี่โอ้โห รายการนี้เอาไปพี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยพี่เลข code number หมายเลขเบิ้ลด้วยนะหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะนี่ฮะต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบเปิดออกมาครับพี่ โอ้โห เพนโอ้โหรายการท็อปมาแล้วฮะรายการท็อปมาแล้วบังเกิดแล้วครับรายการนี้นี่ครับเพนพญานาคนะครับนะด้านหลังเป็นสาริกานะครับ เลข code number หมายเลขสิบนะครับเลข code number หมายเลขสิบนะฮะจัดสร้างห้าสิบเหรียญในโลกรายการที่พญานาครายการองค์นี้องค์ดาราเลยพี่องค์ดาราเลยใช่ไหมครับนะรายการนี้นะครับขอที่ห้าร้อยนะครับเหมือนเดิมพี่นะฮะห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับรายการที่ยี่สิบครับนะสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะใน อี พี นี้ตอนที่สามนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับขอบคุณมากๆนะครับ